ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ 6 เมษายน 2563 นะครับวันนี้เราจะมา ให้ดูมะม่วงขายตึกนะครับ นี่คือขายตึกนะครับเราจะมาปล่อยมะม่วงขายตึกนะครับ นี่นะครับลูกที่เรา ห่อไว้นะครับเราจะเอาถุง แล้วก็กระดาษรีไซเคิลห่อไว้นะครับเดี๋ยวเราจะสอยให้ดูนี่นะครับที่สอยออกมานี้ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มขึ้นไปสอยเลยนะครับ นี่เขาเรียกเด็ดเรียกสอยเรียกเด็ดเนาะ ส่งให้ น้ำขาวมากินหมดแล้ว นี่นะครับ
นี่ลูกไก่นะครับ
เราห่อไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เอาถุงไปใช้ประโยชน์กันอื่น อย่างเงี้ยห่อไว้อย่างเงี้ยมันจะสวยงามมันจะไม่เสียหายอะไร เดี๋ยวจะให้ดูลูกนู้นนะเพราะต้นนี้มันมีสอง สายพันธุ์ เดี๋ยวดูลูกนี้ ดูนี้ออกทีหลัง นี่เห็นไหม
อ๋อ
คนละพันเลย
อันนี้ต่อพันธุ์อะไร
นี่ ต่ออันนี้เป็น มหาชนกนี่สิ่งที่ต่อนี่
อืม
นี่มหาชนก
ข้างบนก็เป็นขายตึกหมดเลย
นี่ขายตึกเนี่ยอย่างเงี้ย ต้นเดียวกันเนี่ย
แต่คนละ รูปแบบ
สวัสดีครับนี่นะครับมะม่วงขายตึกนะครับ เราห่อไว้ อันนี้สองลูกนะครับเรารอจนแก่จัดนี่ครับถ้าเราช้า เรามาสอยไม่ทันมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะถูก กระรอกค้างคาวหรือหนูนะครับ กินแล้วนี่เราแกะถุงออกมานะครับ ถุงเนี้ยเราห่อไว้เนี่ย เราเพื่อป้องกันไม่ให้ โดนแดดนะครับ ข้างในเราก็ใส่ถุงพลาสติกไว้ เราใช้ถุงพลาสติกแล้วไอ้นี่อยู่ข้างนอกนะครับลูกมันก็จะสวยนะครับแต่เราห่อช้าไปหน่อยก็อาจจะมีรูรอยอยู่บ้าง นะครับแต่อันนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันยังใช้ได้นะครับเราไม่ได้ทิ้งเดี๋ยวเราไปห่อฝรั่ง นี่ครับเรามีฝรั่งอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราอันนี้เราก็ไป ห่อจากฝรั่งเราก็ได้2ต่อนะครับ วันนี้นะครับเรามะม่วงต้นนี้เนี่ยอันนี้ออกเป็นปีที่2นะครับต้นนี้ปลูกประมาณ5 ปี นะครับขายตึกเราก็ต่อกิ่งไว้ หลายกิ่งอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นต่ออันนี้กิ่งหนึ่ง อันนี้กิ่งหนึ่งอันนี้กิ่งหนึ่งต้นนี้เนี่ยผมต่อกิ่งไว้ อีก3กิ่งนะครับเดี๋ยวก็คาดว่า พอหมดลูกแล้วจะตัดตัวนี้ออก ตัดกิ่งนี้ออกนะครับให้ตัวนี้มันขึ้นไป อันนี้ก็คือการทำมะม่วงแฟนซีนะครับมีต้นเดียวกินได้หลายลูกหลายชนิดนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือผลงานของการปลูกมะม่วงขายตึกนะครับนี่ครับวันนี้ได้กินแน่นอนเลยครับ สวยครับเนี่ยครับแต่ละลูก